สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี กักตัววันเช้าวันที่เก้านะคะ มาทานอาหารเช้าด้วยกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีข้าวต้มหมูนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดงครัวซอง กับน้ำผึ้งนะคะ ก็มีนมโยเกิร์ต เหมือนเช่นเคยนะคะ ทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ เช้านี้ก็ บรรยากาศนะคะ ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ทุกคน ช่วงนี้สายแล้วก็มีแดดออกมาแล้วนิดนึงนะคะ ฝนตกหนักก็มีรถพวกเอ่อกู้ภัยนะคะ วิ่ง สงสัยน้ำจะท่วมอีกแล้วนะคะ พัทยาทุกคน อืมข้าวต้มหมูสับนะคะ ปรุงรสชาติเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะ ทานคู่กับไข่ต้มอีกแล้วนะคะ ทุกคนมาทานด้วยกันนะอืมผลตรวจโควิดออกมาแล้วนะคะ เมื่อวานตอนเย็นนะคะ คุณหมอส่งมาให้ ผลตรวจรอบสองที่เข้ากักตัวนะคะ ผลตรวจปกตินะคะ ทุกคน อีกสี่วันก็จะมีการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะ เมื่อกักตัวครบสิบสองวันนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ทำตามกฎระเบียบนะคะเนาะ จะได้ปลอดภัย ทั้งตัวเราเองแล้วก็สังคมของเราด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ เพื่อนร่วมนี่ค่ะ ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆเราเนาะ ทุกคนจะได้ปลอดภัยไปด้วยนะคะเนาะอืม ขอจับแบบนี้ทุกคน ช่วยพลาสติกมันลื่นนะ อืมข้าวต้มทานง่ายไม่ต้องเคี้ยวเยอะ อืม ทุกคน มาทานด้วยกัน คำใหญ่ๆ อืม เดี๋ยวเราชิมผัดผักบุ้งนะคะทุกคน ผัดผักบุ้งไฟแดง โอ้ยไม่ได้ทานนานแล้วผัดผักบุ้งไฟแดง ทุกคนมา เห็นไหม ไปอยู่ที่เยอรมันก็ไม่ใช่จะหาผักบุ้งทานได้นะทุกคน ร้านไทยก็ไม่ได้ไปเพราะอยู่ไกลนะ อืม อืม อืมรสชาติเผ็ดนิดนึง อืม ฟันละ อยู่ที่เยอรมันก็คือทานพวกผักของเยอรมันนะคะ ทุกคนทานอาหารฝรั่งฝีมือคุณลุงส่วนมากนะ อืม อืม กรอบ ผัดผักบุ้งอร่อยมาก ผัดผักบุ้งเฉยๆก็อร่อยแสดงว่ากุ๊กฝีมือที่นี่ ฝีมือดีมากเลยค่ะทุกคน อาหารอร่อย อืม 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 คน ข้าวต้มเผ็ดๆโล่งเลยนะคะ อืม อืม ผัดผักบุ้ง อืม เดี๋ยวช้อนจะหล่น ผัดผักบุ้งก็อร่อย อืม อืม คืออะไร อืม น้ำผึ้ง อืมทุกคนขออภัยติดฟัน เผ็ด เราทาน ทานแบบนี้เลยค่ะทุกคนเนาะง่ายๆเนาะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด ทานไปด้วยเลย เผ็ดจี๊ดจ๊าด อืม อืม อืมเดี๋ยวลงไปละทุกคน เอาเป็นถ้วยข้าวต้มละ อืม กับข้าวที่นี่ทานอร่อยไม่เบื่อนะคะ อืม อืม เผ็ดขอดื่มน้ำก่อนทุกคน วันนี้ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่มาอยู่ทานข้าวด้วยกันนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ ให้ ฝนนี่หรือว่าพี่ฝนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูอาหารกลางวันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามีเมนูอะไรนะคะทุกคน โอเค พบกันตอนกลางวันค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ วันนี้ก็ มาดูเมนู ที่ วันนี้เลือกไปนะทุกคน เมนูอาหารสำหรับวันวันพรุ่งนี้นะคะ เลือกแล้วก็ส่งไป เหมือนเดิมนะทุกคน มื้อเช้าก็คือทานไข่ต้ม นะคะ แล้วก็เลือกแพนเค้กนะคะ แยมสตรอเบอรี่ แล้วก็โกโก้ครันช์ ข้าวต้มกุ้งนะคะ พรุ่งนี้มี ราดหน้า หมูเส้นใหญ่ด้วยนะคะหนึ่งนะคะ แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็ช็อกโกแลตร้อนนะคะ มื้อเย็นนะคะ ก็มีปอเปี๊ยะผัก แล้วก็มีคลับแซนด์วิชสุกี้ทะเลนะคะ วันนี้เลือกสุกี้ทะเลนะคะ แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาล ส่วนมื้อเย็นนะคะ ทูน่าสลัดกับซุปเห็ด วันนี้เลือกซุปเห็ด อ่า เลือกทูน่าสลัดนะทุกคนจะได้ทานผักเนาะ แล้วก็มี สเต็กไก่กับผัดกะเพราหมูราดข้าวไข่ดาว วันนั้นทานสเต็กไก่ไปแล้ว ก็เลยเปลี่ยน เป็นอีกหนึ่งเมนูก็คือเลือกผัดกะเพราหมูราดข้าวไข่ดาวนะคะ อาหารว่าง snack นะคะ นี่ค่ะ ก็เลือกไปเรียบร้อยแล้วก็ส่งไปให้ แผนก service ของโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ส่งเรียบร้อย แล้ววันนี้เราก็ ส่งข้อความไปบอกที่ แผนก service นะคะว่าเราต้องการ กระดาษทิชชู่เพิ่มสอง บอกว่าขอเพิ่มก็จะมีมาให้นะคะสอง สองม้วนนะคะทุกคน แล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะคะก็มีมาให้สำหรับ สิ่งที่เราขอไปนะคะพนักงานก็จะมาวางไว้หน้าห้องนะคะทุกคน เวลามีอะไรมา วางที่หน้าห้องพนักงานจะมาเคาะประตูบอกนะคะ แล้วก็มีเพื่อนถามเข้ามาว่า ต่างชาติจะเริ่ม ค่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะสำหรับการกักตัวก็คือเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน นะคะทุกคน อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มพวก สั่งของเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ นะคะส่วนค่าที่พักก็คือ สามหมื่นห้าพัน นะคะ มีเพื่อนที่ถามมาวันนี้ตอบในคอมเมนต์แล้วนะคะแต่ตอบให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งว่าราคาสำหรับต่างชาติ สามหมื่นห้าพัน แต่คนไทยก็คือลด ค่าตรวจโควิดมา สี่พัน ก็เลยเหลือ สองหมื่นเก้าพัน นะคะทุกคน แต่ที่นี่บริการดีอาหารก็อร่อยค่ะอาหารอร่อยถูกปาก เดี๋ยว เรียบร้อยแล้วกับการสั่งอาหารวันนี้นะคะผลตรวจโควิดของเราก็ ไม่มีนะคะปลอดภัยนะคะไม่มีเชื้อนะคะตรวจครั้งที่สองแล้วเนาะวันนี้มาดูอาหารกลางวันของเรา นี่นะคะสั่ง ได้ฮอทดอกนะคะฮอทดอกทอดนะแล้วก็มีผลไม้ รวมนะคะทุกคน แล้วก็ ข้าว ข้าวสวยกับผัดปลาดุก เดี๋ยวนะคะเปิดดูนิดนึงเนาะ ปิดแน่นมากเลยนะคะทุกคน โอ้ย จะได้กินไหมเนี่ยทุกคนโอ้ นี่ค่ะ ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงนะคะทุกคนเห็นไหม น่าทานมากเลย แต่ว่าวันนี้พนักงาน พนักงานเอามาให้ ทุกคนอ่ะดูสิสองชุดอย่างนี้เลยนะ เนี่ยค่ะสองชุดเลยอ่ะเหมือนกันเลย แล้วเราแบบ <laughs> ทานคนเดียวนะทุกคน อันนี้เหมือนเราทาน สองหรือสามคนก็ไม่หมดนะคะ นี่ไงดูสิมาเพิ่มอีกชุดหนึ่งเลย เราจะทำอย่างไรดี อืม คน มาช่วยทานหน่อยเพื่อนๆ คิดถึงน้องกิฟมากเลยนะน้องกิฟมาทานด้วยกันนะ ข้าวอย่างนี้มาสองกล่องเลยเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวกล่องนี้ ถุงนี้จะเอาไปให้น้องกิฟ <laughs> นะเดี๋ยว น้องสาวสุรินทร์นะมาช่วยพี่ฝนกินหน่อยนะเนี่ย <laughs> มีกับข้าวจะต้องคิดถึงสาวสุรินทร์สาวสุรินทร์นี่ทานข้าวเก่งอร่อย ดูสิเยอะแยะมากมายโอเคทุกคนมาชิมด้วยกันนิดนึง อันนี้แบบเพิ่งทานไปเมื่อกี้ก็ยังไม่หิวนะทุกคนแต่จะชิมให้เพื่อนดูเนาะ ชิมอันนี้คือฮอทดอกนั่นเอง ฮอทดอกไก่นะคะทุกคน อย่างนี้ทานเล่นๆได้ ถ้าเราไม่ทานเนี่ยเดี๋ยวเย็นก็มีกับข้าวมาอีกนะทุกคนแล้วกับข้าวก็จะเยอะ นี่กับข้าวก็จะเยอะแล้วก็ เราก็จะแบบว่า ได้ทิ้งอาหารแบบเนี้ยแบบว่าเสียดายอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มีอาหารเราต้องให้ทานตรงเวลา ถังขยะ ไม่ทราบพนักงานทำไมเอามาให้สองชุดนะคะแล้วก็เขียนช่องเรา เราก็ไม่ได้สั่งพิเศษไปนะ ทุกคน เราไม่มี อุปกรณ์อะไรนะ ใช้มือเนี่ยนะคะทุกคนเนาะ อืม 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 โหอยากไปเอาช้อนแป๊บหนึ่งทุกคน มาทุกคน ฝนตกไม่มีแดดนะคะก็อากาศเย็นๆนะ เปิดแอร์นิดนึงก็หนาวนะทุกคน หนาวเย็น นี่ค่ะมาทานด้วยกันเลย เพื่อนๆทานกันหรือยังเนาะ เพื่อนๆได้อะไรทานกันเนาะ เพื่อนๆสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้นะคะนี่ยินดีตอบนะคะเรื่อง ที่พักเนี่ยนะคะ เนี่ยมา นี่หยอดน้ำปลาหน่อยนะ ทุกคน ก็เห็นว่า เราอ้วนหรือเปล่าเนาะทุกคนกลัวเราไม่อิ่มหรือเปล่าเนาะให้มาสองชุดเนี่ยเนาะ สงสัยว่ากลัว กลัวพี่ฝนจะไม่อิ่มหรือเปล่าเนาะเนาะ ทุกคนข้าวมาแบบเนี้ยถ้าเรากินสองกล่องเนี่ย เพื่อนๆว่า น้ำหนักเราจะ เป็นยังไงบ้างคะ อีกห้าวันเนี่ย อืม อร่อย อร่อย ใส่กระเทียมปลากรอบ อืมใช้มือดูมือ บาง อืม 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 อืมดู อืม โอเคเพื่อน ขอบคุณ สำหรับเพื่อนๆที่มาทานข้าวกลางวันด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวคอยดูมื้อเย็นว่าวันนี้สั่งอะไรนะคะเดี๋ยวก็มาทานด้วยกันอีกขอบคุณทุกคนนะคะทุกกำลังใจขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ขอบคุณมากๆพบกันตอนเย็นนะบ๊ายบาย อาหารเย็นนะคะทุกคนสเต็กปลาแล้วก็สลัด แล้วผลไม้นะคะแค่นี้นะคะวันนี้ทานแค่นี้นะ สวัสดีรอบเย็นค่ะทุกคน มาทานอาหาร นี่นะคะมื้อค่ำสเต็กปลาดอลลี่แล้วก็สลัดนะคะแล้วก็มีผลไม้รวมเหมือนเดิม แสงมันเยอะนะทุกคนมันปรับแสงไม่ได้นะคะมุมนี้เนาะ ขออภัยด้วยเนาะมาทานด้วยกันนะนอนหลับนะเพื่อนๆนอนหลับตอน ห้าโมงสี่ห้าโมงเนี่ยค่ะแล้วก็ คนมีซอสนี่มาให้ด้วยนิดนึง แค่นี้พอเดี๋ยวเค็มเนาะ สเต็กปลาก็เสิร์ฟมาด้วย คู่กับพวกข้าวโพดและ แครอทถั่วลันเตานะคะ สลัดก็จะมี น้ำสลัดให้มาด้วยนี่นะคะ นี่นะ เหมือนซีซ่าสลัดนะเนี่ยซอสเขานะ มื้อเย็นนะคะกินเบาๆแค่นี้พอเนาะ ชิมให้เพื่อนดูนิดนึงนะว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงหน้าวันนี้ ดูแสงนะทุกคนแสงมันแบบโอ้ มันลงตรงแสงพอดีเลยนะทุกคนย้ายไม่ได้ ถ้าปิดมันก็มืดนะ แสง แสงเยอะไปไหน แจ้งเยอะไปไหนลองปิดไฟ ทุกคน อ่ะปิดไฟนี่ เห็นอาหารไหมเอ่ยปิดไฟตรงหน้ากระจก กินปลากับซอส อืม ปิดไฟดีกว่า เพราะว่าไม่แสบตาทุกคน ชิมไปดูนิดนึงนะ อืม อืม สลัดผัก อืม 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 มองเห็นไหมคะ สเต็กปลาเสิร์ฟคู่กับซอสธรรมดานะตัววันนี้นะ เมื่อวานวันก่อนมีซอส ซอสมะนาวอร่อยอันนี้ซอสนี้ก็ ซอสเฉยๆเลยนะเหมือนกับซอสของญี่ปุ่นเลยนะ ก็ดีค่ะถ้าไม่มีซอสก็จะแบบเลี่ยนเนาะ อืมโอเค ลองโซมเหมือนเดิม อืม เพื่อน อืม ทำผัก เราชิมให้ดูอีกนิดนึงนะคะทุกคน ปลาวันนี้ชิ้นโตมากเลยนะคะนะปลาชิ้นโตๆ อืม งัวเงีย นอนแล้วทุกคน แล้วก็แบบ ตื่นมาอืมจะหกโมงแล้ว ข้างๆห้องเขาแบบว่าทานข้าวกันหมดแล้วแล้วเรามีข้าวของนี่อยู่ข้างนอกกล่องเดียว บางทีมันนอนไม่เป็นเวลานะทุกคนเนาะ บางทีบ่ายๆอยากจะงีบมันไม่หลับนะทุกคน มันจะมาหลับช่วงสี่ห้าโมงเย็น แบบเนี้ยประจำเหมือนแบบเคยตอนอยู่เยอรมันก็จะหลับตอน ตอนค่ำๆสี่ห้าโมงพอพอทานกาแฟหรือขนมกับคุณลุงเสร็จแล้วก็จะหลับนะคะ ตื่นออกมาอีกทีนึงก็ ตื่นอีกมามาอีกทีตอนเย็นก็ตื่นแล้วก็มาหาอะไรทานเป็นมื้อเย็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างนี้ประจำพออยู่นี่ก็ติดนิสัยเหมือนกันนะทุกคน อืม โอเค อร่อยอยู่ค่ะทุกคนปลา ชิ้นโตดี นะคะทุกคนเห็นไหมอิ่มเลยนะคะมื้อเย็นเนาะทานแค่นี้พอเนาะ อืม อืม ปลาและผัก อืม เดี๋ยวทานเสร็จนี่ก็คือจะสักพักมันก็จะตื่น ยาวเลยแล้วก็ จะทำงานต่อนะคะทุกคนเนาะดูคลิปของเพื่อนๆนะ เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆอะไรต่างๆนะคะ นี่ใช้โทรศัพท์ทั้งหมดที่นี่มีสามเครื่องแล้วก็จะเปิดแล้วก็ เข้าไปดูนะคะ อันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาทานอาหารด้วยกันอีกวันนี้นะขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะโอเคนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะโอเคบ๊ายบายนะคะนอนหลับฝันดีนะ